มาเปลี่ยนขนมปังธรรมดาให้เป็นขนมปังที่กินแล้วขับถ่ายดีค่ะ เมนูนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเหนียวนุ่มอร่อยมากๆแล้วก็ได้ประโยชน์นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นโยเกิร์ตทั่วไปก็ได้นั่นเองนะคะ แค่เอามาทาบนขนมปังก็จะทำให้ขนมปังของเรามีรสชาติที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เอาโยเกิร์ตนะคะ ถ้าไม่มีเป็นกรีกโยเกิร์ตก็ใช้เป็นโยเกิร์ตเนื้อครีม หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปค่ะ แล้วก็เอามาท็อปปิ้งบนหน้าขนมปัง มิวใช้เป็นขนมปังโปรตีนแบบคีโต low carb นั่นเองนะคะ เนื้อน้องก็จะนุ่มมากกว่าขนมปังทั่วไปค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งไซรัปแบบคีโตค่ะ โอ้โห วัตถุดิบเดี๋ยวนี้นะคะ พัฒนาไปเยอะมากๆเลยค่ะ แบบคีโตก็มีน้ำผึ้งแล้วนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ แยมสตรอเบอรี่แบบไม่ผสมน้ำตาลทราย แต่เขาก็ยังหวานอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าหวานมาจากผลไม้นั่นเองนะคะ แล้วก็แปะลงไปนะคะ บอกเลยค่ะ ใครไม่มี skill ในการทำขนมทำอาหารทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ลองเอาไปทำทานกันนะคะ ได้รับประโยชน์ดีๆจากโยเกิร์ตนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้รับความหวานธรรมชาติจากแยมนั่นเองนะคะ ทำให้ขนมของเราเนี่ยกินง่ายขึ้นได้ประโยชน์แล้วก็ขับถ่ายดีนะคะ แม้ว่าเราอยากจะกินคลีนอยากจะดูแลสุขภาพไม่ต้องอดของอร่อยค่ะ นี่เลยเนื้อน้องนุ่มแบบนี้เลยนะทุกคน ยิ่งกินเย็นๆนะคะ ยิ่งสดชื่นเหมือนได้กินโทสต์เลยค่ะ ก็ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วทุกคนชอบแยมอะไรชอบขนมปังแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ นี่อร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะสำหรับวันนี้หมิวไปแล้วก็อย่าลืมมาลองทำกันชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย